โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญซูม เพื่อการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วโลก ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี และกัลยาณมิตรมานีลอเรนเซน ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัส กัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรม และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ แด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรม จากพระธีรพงศ์ ธีริสโร ซึ่งท่านได้บรรยายธรรมเรื่อง คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภควา โดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ ภควาหมายถึง ผู้จำแนกแจกธรรม ผู้มีคุณธรรมสมบูรณ์พร้อม ทั้งทรงบริบูรณ์ด้วยพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระกรุณาธิคุณ ทรงนำธรรมะที่ตรัสรู้แล้ว มาสอนเวไนยสัตว์ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติ และในช่วงบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนเดินทางกลับด้วยความอิ่มเอมใจในบุญกันทุกคนค่ะ